หอมจังเลยอ่ะ
ต้องชดใช้ในสิ่งที่คุณทำ
ทำไมขี้งกไปได้
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ว่าโจ๊กกับไวๆเนี่ยจะเข้ากันได้ขนาดนี้อ่ะ
แปลกตรงไหนผมขายแบบนี้มานานแล้วเห็นแก่ตัวยังไม่พอยังชอบฉวยโอกาสอีก
แต่เรื่องที่เธอเป็นหัวขโมยเนี่ยฉันรับไม่ได้จริงๆ
คุณกล้าทำแบบนี้กับฉันได้ลงคอเหรอ
โจ๊กไวๆทรงเครื่องมาแล้วนะครับ
โอ๊ยก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เอาไปอย่ามาโทษฉันนะโอ๊ย
โอ้ยละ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  คุณเดินระวังหน่อยสิ โจ๊กไวๆของผมหกหมดแล้วเนี่ย
อะไรนะโจ๊กไวๆงั้นเหรอ แปลกจังเลยนะโจ๊กแต่ก็ยังใส่ไวๆอีก
แปลกตรงไหนผมขายแบบนี้มานานแล้วส่วนคุณอะหลบไปเลย
เดี๋ยวก่อน ไหนเอามาดูใกล้ๆสิ อืมหอมมากเลยอะ งั้นฉันขอชิมดูสักคำนะ อืมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าโจ๊กกับไวๆเนี่ยจะเข้ากันได้ขนาดนี้อ่ะ อืม
คุณถ้าคุณอยากกินขนาดนั้นนะจ่ายมาเลยห้าสิบบาท
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ ฉันไม่มีเงินแล้วใครใช้คุณเนี่ยมาเดินชนฉันล่ะ เอาแบบนี้แล้วกันนะ โจ๊กถ้วยนี้เนี่ยเป็นของฉันละกันเพราะว่าคุณเนี่ยมาเดินชนฉันจะทำให้ฉันเนี่ยปวดเนื้อปวดตัวไปหมดแล้วอ่ะโอ๊ยเจ็บจริงๆเลย
คุณนั่นแหละที่เดินมาชนผมแล้วผมก็เจ็บตัวด้วยแล้วคุณจะให้อะไรผม
ทำไมฉันต้องให้อะไรด้วยฉันไม่เรียกโจ๊กจากคุณอีกถ้วยหนึ่งเนี่ยมันก็บุญหัวคุณเท่าไหร่ละ โอ๊ย อิ่มจริงๆเลยอ่ะ เอาไป ฉันอิ่มละเอาไปเก็บด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนคุณ คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย กินแล้วไม่ยอมจ่ายคุณใช้สมองส่วนไหนคิดและแบบนี้พ่อค้าเขาก็ขาดทุนหมดนะสิ
แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วย อ๋อ อยากกินโจ๊กใช่ไหม เอาไปกินต่อสิฉันให้
คุณ คุณเป็นผู้หญิงซะเปล่านะไม่มีความเป็นกุลสตรีเอาซะเลย
เอาไปถ้วยลอยฟ้า
คุณครับ ผมก็ต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ เดี๋ยวค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองครับ
ครับ
ให้คุณคุณทำอะไรอ่ะนั่นมันเป็นแหวนของเพื่อนคุณไม่ใช่เหรอแล้วคุณเอาไปทำไม
ก็ไปขายไงช่วงนี้เนี่ยราคาทองมันขึ้นเยอะมากเลยนะรับรองได้เลยถ้าเอาไปขายเนี่ยคงได้หลายบาทเลย
นี่คุณถ้าเขาจับได้ขึ้นมาล่ะคุณจะแก้ตัวยังไงฮะ
โอ้ยไม่มีใครรู้หรอกที่นี่เนี่ยมีแค่เราสองคนถ้าคุณไม่บอกฉันไม่บอกก็ไม่มีใครรู้เงียบไปเลยนะ
คุณแต่ว่า
เฮ้ยหอมจังเลย
เดี๋ยวมาแล้วนะ
อ้าวไม่ซื้ออะไรมากินเหรอ
อ๋อ ซื้อมาสินี่ไงจะซื้อน้ำมากินด้วย
งั้นกินไก่ย่างด้วยกันไหม อ่ะกินเลยเร็ว กินเลยนะ
งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ
เอ้า ดาทำอะไรอะไก่ย่างห้าดาวนั่นน่ะฉันยังไม่ได้กินสักคำเลยนะ
อ้าวเมื่อกี้เนี่ยเธอเป็นคนชวนฉันกินเองนะทำไมอ่ะฉันจะเอาไก่ย่างห้าดาวเนี่ยให้คนในครอบครัวกินไม่ได้เลยหรือไงไก่แค่ตัวเดียวทำเป็นขี้งกไปได้อย่าลืมสิว่าฉันเนี่ยทำให้ชีวิตเธอดีขึ้นนะบุญคุณเนี่ยหัดทดแทนซะบ้าง
ดาบุญคุณอะฉันก็ทดแทนไปแล้วนี่ทั้งให้เงินทั้งช่วยแรง นี่ฉันขอเตือนเธอนะถ้าเธอมีนิสัยชอบหิ้วของคนอื่นกลับบ้านแบบเนี้ย ระวังไว้เถอะเพื่อนคนอื่นมีงานเนี่ยจะไม่ชวนเธอเอา
อ๋อไม่ชวนก็ไม่ชวนสิฉันก็ไม่อยากไปเหมือนกันแหละฉันก็ไม่แคร์ใครเขาด้วย พร้อมกลับบ้าน
นี่คุณคุณขับก่อนเลยนะเดี๋ยวผมตามไป
ฉันบอกว่าให้ลูกไง
คุณผมก็ลุกอยู่นี่ไง หลิวถ้างั้นเราสองคนขอตัวก่อนนะ ไว้ นัดกันอีกที
อืมรีบกลับเถอะฉันอายคนอื่นจะแย่ละ
เอามาสิเร็ว กาแฟเวลาดี นี่มันกาแฟเกรดดีเลยนี่นา ขอลองชิมดูหน่อยละกัน อืมอร่อยมากเลยอะ ห่อกลับบ้านดีกว่า
ครับที่รัก ผมซื้อแหวนวงใหม่ให้คุณด้วยนะครับ
มีแหวนทองด้วยงั้นเหรอ ฉันก็มีเหมือนกัน
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
เอ้าก็อวดแหวนทองไงคุณไม่เห็นหรือไงว่าเพื่อนคุณเนี่ยมันอวดฉันอะฉันก็เลยอวดกลับบ้าง
คุณไม่อายบ้างเลยไงแหวนวงนี้มันไม่ใช่ของคุณนะ
ทำไมจะไม่ใช่ของฉันคุณไม่เห็นหรือไงว่าแหวนวงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ฉัน เลิกขัดฉันสักเรื่องได้ไหม
ครับ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะครับ อ้าวดาพร้อม จะไปไหนเหรอ มาคุยกันก่อน
คือว่าฉันกำลังจะกลับบ้านน่ะเออนี่ว่าไหม วันนี้เนี่ย อากาศมันร้อนๆยังไงไม่รู้เนาะว่าไหม
แหวนสวยดีนะครับผมก็เพิ่งซื้อให้แฟนเหมือนกัน
อืมน่าอิจฉาจังเลยเนาะแต่ว่าแหวนวงนั้นเนี่ยคงไม่แพงเท่าแหวนของฉันหรอกเนาะดูสิสวยมากด้วย
คุณ
โอ๊ย
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เฮ้ยวันนี้ออกไปข้างนอกเนี่ยคุ้มจริงๆเลย ได้ทั้งกาแฟ ไก่ แล้วก็แหวนทอง
ดา เธอเอาทองของฉันไปใช่ไหม
นี่เธอพูดเรื่องอะไรฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องกันเหรอ แล้วทองบนนิ้วของเธอเนี่ยหมายความว่าไง
นี่แหวนวงนี้มันเป็นของฉันนี่อยู่ๆก็มาใส่ร้ายฉันมีหลักฐานไหมว่าแหวนวงนี้เนี่ยเป็นของเธอที่ไหนเขาก็ขายกันไหม
นี่ดา เธออยากได้หลักฐานใช่ไหม ได้ นี่ไง ใบเสร็จในการซื้อทองเนี่ยยังเป็นชื่อของฉันอยู่เลย เธอจะอธิบายยังไง นี่ดาเรื่องที่เธอเอาเปรียบคนอื่นและเอาของเขามากินฟรีๆเนี่ยฉันยังพอรับได้นะ แต่เรื่องที่เธอเป็นหัวขโมยเนี่ยฉันรับไม่ได้จริงๆ
อย่ามาพูดจาแบบนี้นะฉันไม่ใช่หัวขโมยซะหน่อย
ไม่ใช่งั้นเหรอ หลักฐานชัดเจนขนาดเนี้ยเธอจะอธิบายยังไง
นี่ถ้าฉันไม่ยอมรับสักอย่างก็ไม่มีใครหน้าไหนเอาฉันเข้าคุกได้หรอกนะ พร้อมค่ะช่วยดาด้วยค่ะหลิวเนี่ยกำลังใส่ร้ายดาอยู่พร้อมค่ะ
นี่คุณ ผมยืนฟังตั้งนานแล้วนะ และผมก็ตัดสินใจได้แล้ว คุณต้องชดใช้ในสิ่งที่คุณทำมานี่
นี่คุณเป็นบ้าไปแล้วเนี่ยมาจับฉันทำไมไปจับหลิวนู่นสิ นี่ฉันเป็นเมียคุณนะคุณกล้าทำแบบนี้กับฉันได้ลงคอเหรอฮะหลิวเนี่ยมันกำลังใส่ร้ายให้เราสองคนแตกคอกันนะคุณไปฟังมันทำไม
พร้อม คิดให้ดีนะถ้านายอ่ะยังฟังดาอยู่แล้วก็นายเองนั่นแหละที่จะพลอยซวยไปด้วย
นี่เลิกพูดได้แล้วนะส่วนเธอเนี่ยก็ออกไปจากบ้านฉันนี่ละบ้านฉันไม่ต้อนรับออกไปสิ
เออฉันออกไปแน่แต่ฉันจะออกไปก็ต่อเมื่อ ฉันได้ทองฉันคืนเท่านั้นเอามานี่
ฉันไม่ให้โว้ย
นี่คุณ ขอสักทีได้ไหม ผมตัดสินใจได้แล้ว ผมจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ผมเองนี่แหละ ที่จะเอาคุณเข้าคุก มานี่ มากับผม
นี่
ไปเดี๋ยวนี้
พอ
มา
ปล่อยฉันนะปล่อยสิปล่อยฉันนะไอ้ผัวหน้าโง่จะจับฉันทำไมเนี่ยปล่อย